ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพามาดูแปลง ข้าวที่ตัดไปนะครับได้สิบวันนะครับเนี่ยวันนี้วันที่สิบนะครับ ที่ตัดไปแล้วนะครับแปลงนี้อยู่ใต้ ไร่มันนะครับนี่ ตั้งแต่ตัดไปก็มี ฝนลงมา ให้หนึ่งครั้งนะครับ หนักๆหนึ่งครั้งก็คือมีน้ำนะ แต่ว่า อีกอีกครั้งหนึ่งก็คือมันแค่ลินลินมานะครับ ก็ถือว่าไม่มีไม่ไม่มีผลอะไรแต่ว่าก็พอมีได้ความชุ่มชื้นอยู่แต่ว่า ตัวนี้ก็ ข้าวเริ่มถอดยอดออกมานะครับ จากตรงที่ตัดแล้วก็ประมาณสิบห้านิ้วแล้วนะครับ ความสูงประมาณนี้นะครับ รอก็ รอ รอว่า มีน้ำมาก็จะคงจะ ได้ใส่ปุ๋ยกันในรอบนี้นะครับ พามาดูนะครับแปลงนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ข้าวกขอสิบห้านะครับอายุ สามเดือนแล้วนะครับเก้าสิบ เก้าสิบสี่วันนะครับ ที่ตัด น่าจะอายุประมาณแปดสิบวันกว่าๆแปลง นานี้นะครับ แล้วก็รอฝนครับ แล้วก็ จะได้มาดูกันว่าใส่ปุ๋ยนะครั้งแรกก็จะใส่ ปุ๋ย ครั้งแรกไปหว่าน บางๆในตอนนี้ก็ พร้อมแล้วครับต้นขณะนี้ก็พร้อมที่จะรับปุ๋ยแล้วนะครับ ถ้ามีน้ำมาก็จะหว่าน ปุ๋ยได้เลยนะครับ ก็คือมันจะไม่ ต้นมันจะไม่อ่อนก็พร้อมที่จะรับปุ๋ยมันไม่นอกปุ๋ยนะครับถ้ามีน้ำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใส่ปุ๋ยด้วยนะครับว่า จะใส่มากน้อยเท่าไหร่นะครับ ใหม่ๆอย่างนี้ก็ข้าวขึ้นใหม่ๆอย่างนี้ก็คงจะไม่ต้องใส่ เยอะนะครับหว่านแค่ผิวๆให้มัน ล่อข้าวขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อข้าวจะได้ เริ่มแตกกอนะครับ วันนี้ก็หลายพื้นที่นะครับก็กำลังมีฝนนะครับฝั่งนู้นก็ ร้อยเอ็ดก็น่าจะตกแล้วนะครับ พื้นที่เกือบมาถึงรัตนะแล้วนะครับ ประมาณ น่าจะถึงรัตนะแต่ว่าลมมันพัดมานี่แต่ไม่น่าจะถึงผมนะครับเพราะว่าเมฆ ก็ไม่ ก้อนไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็รอนะครับนะ จาก กรมอุตุได้ แจ้งเตือนไปนะครับก็จะมีฝนในบ้านเราจะมีฝนในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารไปเลยนะครับแต่ว่า พื้นที่ไหนจะโดนมากโดนน้อยก็ไม่รู้นะครับต้องรอดูนะครับในรอบนี้ก็คงจะได้ใส่ปุ๋ยกันเตรียมปุ๋ยไว้เลยนะครับท่านเกษตรกรทุกท่านนะครับ นะ แปลงนี้ก็พามาดูนะครับสิบวันก็จะประมาณนี้ครับแต่ว่าการตัดใบข้าวเราก็จำเป็นจะต้อง ตัดให้ถูกช่วงแล้วก็ถูกวิธีด้วยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับแบ่งปันความรู้กันนะครับเกษตรกรท่านใดที่ กำลังตัดใบข้าวหรือว่ากำลัง หาวิธีการกำจัดวัชพืชแบบ นี้อยู่นะครับก็ถือว่ากำจัดวัชพืชแล้วก็เป็นการตกแต่งใบข้าวเพื่อไม่ให้ มีเพลี้ยมี มีศัตรูพืชชนิดอื่นๆลงนะครับ ก็ เป็นวิธีที่ดีเลยผมว่าครับ ก็ ถ้าเกษตรท่านเกษตรกรท่านใดถ้า สงสัยอะไรก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับทางคอมเมนต์หรือว่าเพจ เกษตรเพื่อชีวิตนะครับในเพจ Facebook แล้วก็ อยู่ทาง YouTube ก็ช่องนี้ครับ ไพโร ที เอ็น แอล นะครับ สาระเกษตรเพื่อชีวิตในตอนนี้ก็จะช่วยพี่น้องเกษตรกรที่ ท่านที่ ทำนาหรือว่าอาจจะไม่เคย ได้ข้าวหรือว่าประสบปัญหา กับการทำนานะครับก็คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวรอฝนมาก็จะได้มา คุยกับพี่น้องอีกรอบหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับ